มาสวัสดีครับพบกับน้องสตางค์คนเดิมคนเก่านะครับ ก็ก่อนดูคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งและกดไลค์เพื่อไม่ให้พลาดการรับชมใหม่ๆนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ มาครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีบ้านปินนะครับ นี่วันนี้มาเที่ยว ขึ้นรถไฟมาเที่ยวนะครับ คนก็เยอะหน่อย แต่ก็ไม่เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่า นี่เป็นสถานีแถวๆนอกชานเมืองนะครับเนี่ย นี่ครับ ก็วิวดีมากเลยนี่ครับ ก็วันนี้ก็ เป็นเที่ยวสไตล์โควิดนะครับ
โอ้ยฮัลโหล
นี่ครับ คนมารอเยอะเลยครับ นี่ครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะขึ้นรถไฟเหมือนกัน นะครับ ไว้กันแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าขึ้นรถหรือว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับ สวัสดีครับ